ครับ วันนี้บุกชัยภูมินะครับ มาเที่ยวบ้านโบราณโบราณของ คุ้มไทยชัยภูมินะครับคุ้มไทยชัยภูมินะครับเนาะ ชุมทางบัวใหญ่นะครับ ไปขอนแก่นไปอุดรนะครับ ไปอุดรนะครับผม ครับ มีบ้านโบราณต่างๆ ครับบ้านโบราณต่างๆ ก็มีสองข้างกันแบบนี้นะครับสองข้างนี้เดี๋ยวเราไปเยี่ยมชมด้านในนะครับ ด้านในของคุ้มไทย ชัยภูมินะครับว่าเป็นยังไงนะครับเนาะ ครับมาดูนะครับมาดูความงามของบ้านโบราณต่างๆ ตรงนี้นะครับ ดูกันครับว่าเป็นยังไงครับ นี่ก็จะเป็นบ้านเลขที่2ครับ บำเหน็จพาณิชย์นะครับ บ้านหลังนี้นะครับ บำเหน็จนรงค์ครับอำเภอบำเหน็จนรงค์นะครับ ที่นี่สถานีบำเหน็จนรงค์นั่นเองครับ บ้านหลังนี้นะครับ บำเหน็จนรงค์ครับบ้านโบราณหลังนี้นะครับ ส่วนนี้บ้านนครกาหลงครับ นครกาหลงครับ อำเภอคอนสวรรค์ครับ บ้านหลังนี้นะครับ อำเภอคอนสวรรค์ครับ บ้านโบราณหลังนี้นะครับนี่คือการรักบ้านโบราณโบราณของไทยเรานะครับ อันนี้อำเภอบ้านเลขที่4ครับ อำเภอคอนสวรรค์นั่นเองนะครับอำเภอคอนสวรรค์โบราณหลังนี้นะครับผม ก็เป็นเรือนชาน ปลอดโปร่งอากาศถ่ายเทได้ดีนะครับ เยี่ยมชมบ้านโบราณชนิดต่างๆครับเนาะ นี้ก็เป็นส่วนของบ้าน เลขที่6ครับ อำเภอ เมืองชัยเหรอครับ เฮียนฮักเฮียนแพงครับเฮียนฮักเฮียนแพงของอำเภอ เมืองชัยภูมิครับอำเภอเมืองชัยภูมินั่นเองครับ บ้านหลังนี้นะครับ เป็นบ้านโบราณของอำเภอเมืองชัยภูมินะครับ บ้าน เฮียนฮัก เฮียนแพงนะครับผม ของอำเภอเมืองชัยภูมินั่นเองนะครับ ก็ บ้านโบราณของ จังหวัดชัยภูมินะครับ มีภาคหนึ่งครับ นี้นะครับบ้านสมัยก่อนก็จะมีอากาศถ่ายเทได้สะดวกนะครับ เป็นบ้านไทยๆเรานะครับของจังหวัด ชัยภูมินั่นเองนะครับ อันนี้ก็จะเป็นของอำเภอ แก่งคล้อนะครับแก่งคอนะครับบ้านเลขที่8นะครับเนาะ อำเภอแก่งค้อนะครับ บ้านโบราณของอำเภอแก่งคอจังหวัดชัยภูมินั่นเองครับ จะเป็นแบบนี้นะครับผม ด้านโน้นมาดูกันต่อครับ บ้านหลังนี้ เป็นของอำเภออะไรครับ อันนี้เนินสง่าครับอำเภอเนินสง่านะครับบ้านหลังนี้นะครับ อำเภอเนินสง่าครับบ้านหลังนี้ครับ บ้านโบราณอำเภอเนินสง่าครับ บ้านจริงๆนะครับเนี่ย ครับ บ้านงามสง่าครับบ้านงามสง่าบ้านเลขที่10นะครับบ้านเลขที่10ของอำเภองามสง่านะครับ เนินสง่าก็สวยสดงดงามนะครับสวยสดงดงาม ของอำเภอเนินสง่านะครับผม ส่วนบ้านหลังนี้เป็นบ้านเลขที่12ครับ เฮียนชานบ้าน ละเวนะครับอันนี้ครับบ้านละเวนะครับเนาะบ้านละเวนั่นเองนะครับผม บ้านละเว ชัยภูมินะครับเฮียนชานบ้านนี้นะครับ ดูความงดงามของเฮียนชานบ้านละเวนะครับ บ้านโบราณโบราณของ ชัยภูมินะครับบ้าน เมืองละเวนะครับเมืองละเว ส่วนอีกสองหลังนั้น จะเป็นเฮียนชาน ของบ้าน เลขที่14ครับผม เฮียนรวมภักดีชุมพลนะครับอันนี้เป็นส่วนของ อำเภอภักดีชุมพลนะครับบ้าน หลังนี้นะครับ อำเภอภักดีชุมพลนะครับ ภักดีชุมพลนะครับ ส่วนนี้อีกหนึ่งหลังนะครับ ของไทยบ้านแท่นครับผมอันนี้ นี่ของ ไทยบ้านแท่นนะครับไทยบ้านแท่นของชัยภูมิตรงนี้นะครับนี่คือไทยบ้านแท่นนะครับ บ้านสวยๆงดงามบ้านโบราณโบราณแบบนี้นะครับ นี่ก็การรวมบ้านโบราณโบราณของ จังหวัดชัยภูมิบ้านประจำอำเภอต่างๆของชัยภูมินะครับมาให้ FC พัฒนาได้เยี่ยมชมกันนะครับ ในข่วงคุ้มนะครับคุ้มบ้านตรงนี้นะครับผม ก็ เป็นบรรยากาศดีๆควรแก่การอนุรักษ์นะครับควรแก่การอนุรักษ์ไว้นะครับบ้านทรงต่างๆครับ ก็คง ลา FC ไว้กันเพียงเท่านี้ก่อนนะครับผม